หนึ่งอิทธิฤทธิ์ที่มะม่วงไต้หวันมีอิทธิพลต่อมะม่วงไทยที่จะมาแก้ปัญหาใครปลูกมะม่วงไทยตอนนี้อยู่แล้วไม่เคยได้ดูลูกเลย หรือลูกเนี่ยมันไม่ดกทำไงดีที่ให้วิธีธรรมชาตินะคะ ที่คุณไม่ต้องอาศัยสารเคมีใดๆเลย นั่นก็คือการปลูกมะม่วงไต้หวันแซมแกมไปกับมะม่วงไทยทุกชนิดที่มันออกลูกยากๆมะม่วงไทยเนี่ยเกสรมันเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่ามะม่วงไต้หวันนะคะเช่นเขียวเสวยมะม่วงแรดหรือว่าแก้วลุงรางพวกนี้ถ้าคุณเอามะม่วงไต้หวันอะไรก็ได้ยกตัวอย่างเช่นในมือติ๊กวันนี้ที่จะไปส่งลูกค้านะคะเรียกว่ากุ้ยเฟยเด่นของกุ้ยเฟยก็คือว่ามันจะหวานมาก แต่วันนี้คุณจะพูดเรื่องเคล็ดลับในการเอากุ้ยเฟยหรือมะม่วงไต้หวันทุกชนิดเนี่ยไปปลูกแซมกับมะม่วงไทยเพื่อให้มะม่วงไทยเนี่ยติดลูกได้เพราะอะไรเพราะเกสรคุณจำไว้นะมะม่วงที่ติดลูกง่ายขึ้นอยู่กับเกสรค่ะถ้าเกสรมะม่วงต้นนั้นเนี่ยมันดี มันทำให้ล่อแมลงเนี่ยมาผสมเกสรได้ มันจึงทำให้มะม่วงชนิดนั้นเนี่ยดกได้คุณรับประกันการันตีพันเปอร์เซ็นต์เลยว่ามะม่วงไทยของคุณมันจะดกมากเอ้าคุณดูนะอย่างต้นเนี่ยกุ้ยเฟยอ่ะครูยังไม่ทันเอาไปลงดินเลยนะจะไปส่งลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะคุณดูช่อนี่ดิเนี่ยเนี่ยลูกหมดเลยแล้วคุณการันตีรับประกันนะว่าติดแน่ๆนะติดแน่ๆยังไงทำไมคุณถึงกล้ารับประกันนี่ลูกกุ้ยเฟยนะทุกคนเนี่ยในมือกูเนี่ยกุ้ยเฟยติดที่ต้นน่ะ คุณหาได้จากไหนข่าวจริงเศรษฐีคุณทุกคน